สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง LAB RATS หนึ่งในหนังรวมเรื่องสั้นชุด Bloodline เส้นทางโชกเลือดในปี สองพันยี่สิบ กับเรื่องราวของบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่เพิ่งค้นพบสูตรยาชนิดใหม่ ที่จะสร้างผลกำไรมหาศาลในอนาคต แต่แล้วมันดันหายไปจากห้องทดลองทำให้ประธานบริษัทเผยสันดานดิบจับผู้ต้องสงสัยห้าชีวิตมาเล่นเกมเดิมพันเพื่อเค้นเอาของรักกลับคืน เปิดเรื่องมาที่เอ็ดมุนผู้บริหารสูงสุดของบริษัทยาชั้นนำของโลก จัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จท่ามกลางทีมงานที่มีส่วนร่วมในการวิจัยตัวยาครั้งนี้ ประกอบไปด้วยฟิลิป อับดี โอดา และมาเกรเธอร์ โดยมีอิเซลีนผู้เป็นภรรยาอยู่เคียงข้างเสมอ เอ็ดมุนกล่าวขอบคุณพนักงานทุกคนที่ผลักดันตัวยารักษาโรคซึมเศร้ามานานกว่า สิบ ปี จวบกระทั่งประสบความสำเร็จและก้าวเหนือคู่แข่งอย่างบริษัทมุลเลอร์โนวาไปอีกขั้น ขณะนั่งรับประทานอาหาร หนึ่งในนั้นก็ได้ขอดูตัวยาต้นแบบให้เห็นเป็นบุญตา เอ็ดมุนก็เลยตอบรับคำร้องขอ แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่ามันหายไปจากตู้เซฟ ความกังวลเริ่มซัดโถมจิตใจ ก็เลยให้การ์ดเปิดกล้องวงจรปิดเพื่อค้นหาความจริง ใครสักคนในที่นี้แน่ๆที่เป็นคนขโมยมันไป เมื่อเอ็ดมุนกลับไปเค้นเอาคำตอบ ไม่มีใครกล้ายอมรับเลยสักคน มาตรการค้นตัวจึงเกิดขึ้น เขายื่นคำขาดให้ทุกคนถอดเสื้อผ้าจนเหลือแต่ชุดชั้นใน แม้ไม่มีใครเอาด้วยกับคำสั่งบาๆแต่ก็ถูกการ์ดกดดันด้วยปืน ให้รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือก รวมไปถึงภรรยาของเอ็ดมุนก็ต้องทำตามคำสั่งอย่างไม่มีทางขัดขืน หลังจากการค้นหาเสร็จสิ้นไม่มีตัวยาที่เอ็ดมุนตามหาอยู่ในเสื้อผ้าของใครเลย อารมณ์บันดาลโทสะที่พลุ่งพล่านทำให้เอ็ดมุนลากคอเหยื่อทั้งหมดเข้าไปในห้องทดลอง มันคือห้องแลบคับแคบที่แม้แต่หายใจให้เต็มปอดยังเป็นเรื่องยากแล้วนับประสาอะไรกับยัดคนห้าคนเข้าไปอยู่ด้วยกัน พวกคุณจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อกดรหัสแปดตัวให้ถูกต้อง มันน่าสนุกตรงไหนรู้ไหม เพราะมันคือเลขชุดเดียวกับรหัสตู้เซฟของผม ถ้ายังไม่มีใครยอมรับ ผมมั่นใจได้เลยว่า พวกคุณจะต้องติดอยู่ในนี้ไปตลอดชีวิต ฟิลิปที่เกิดอาการเครียด ส่งผลให้โรคกล้ามเนื้อกระตุกกำเริบ อับดีก็เลยปลุกปั่นว่าที่โรคประจำตัวของคุณกำเริบ มันเป็นเพราะกำลังเครียดว่าจะถูกจับได้ใช่ไหม อีกฝ่ายส่วนทันควันเขาเป็นถึงหุ้นส่วนบริษัทนี้แล้วจะทำความเสียหายให้กับเงินที่จะเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างมหาศาลในอนาคตไปทำไมกันเหตุการณ์โอลหม่านขึ้นเรื่อยๆเมื่ออิเซลีนบอกว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือโอดาซึ่งเป็นเลขาของเอ็ดมุนเพราะเธอรู้ดีว่าทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์ลับๆเพราะความใกล้ชิดทำให้ล่วงรู้รหัสแน่ๆการกล่าวหาลมๆแล้งๆทำให้เกิดปากเสียงขึ้นฟิลิปจึงตัดบทและบอกให้ทุกคนเงียบปากก่อนสันนิษฐานว่าอับดีคือตัวการเรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าเขาไม่ได้รับการเลื่อนขั้นหลังจากงานลุล่วงอับดีไม่ปล่อยให้ฟิลิปพ่นน้ำลายฝ่ายเดียวก็เพราะสูตรที่คุณคิดมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแม่งโคตรล้าสมัยถ้าผมไม่แก้สมการให้พวกเราจะมีวันนี้กันไหมเพราะอับอายที่ถูกยามนำนาทำให้ฟิลิปสาวหมัดใส่อับดีไม่ยั้งจนสลบเหมือดมาร์เก็ตเตอร์สงบสติอารมณ์คนที่ใช้กำลังด้วยการบอกว่าเอ็ดมุนคงไม่เลวร้ายถึงขนาดฆ่าพวกเราได้ทว่าฟิลิปกลับบอกว่าน้อยไปสิเพราะเหตุการณ์สังหารหมู่เมื่อปีเก้าสิบเก้าได้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเขาถูกอำนาจเงินครอบงำขนาดพนักงานในบริษัทฆ่าตัวตายเอ็ดมุนไม่แม้แต่ไปงานศพด้วยซ้ำแล้วอิเซลีนก็ถูกฟิลิปกล่าวหาว่าเธอสนแต่เงินของเขานี่จึงเป็นแรงจูงใจที่เธอก่อเหตุใช่ไหมเพราะเธอมันน่าเงินที่สุดแล้วเอ็ดมุนแก่กว่าคุณตั้งสิบห้าปีแถมหน้าตาก็พอถูไถแล้วมันจะมีเหตุผลอะไรนอกจากเงินอีกหรือที่ทำให้คุณรักเขาหัวปักหัวปั๊มทว่าอิเซลีนแย้งว่ามันไม่จริงฉันรักเขาสุดหัวใจโดยไม่หวังผลประโยชน์ใดๆเลยสักนิดทั้งหมดถกเถียงกันในขณะผู้บังคับบัญชานั่งดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องขังอย่างเลือดเย็นขณะเดียวกันกาดก็เรียกให้เอ็ดมุนมาดูหลักฐานบางอย่างมันคือภาพที่แสดงให้เห็นว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริงทว่าเอ็ดมุนไม่ต้องการให้เกมจบลงง่ายๆเขาอยากให้ผู้ร้ายรับสารภาพกับปากตัวเองโดยเพิ่มความกดดันด้วยการปล่อยแก๊สเข้าไปในห้องทดลองท่ามกลางคำขอร้องของภรรยาที่อ้อนวอนให้ปล่อยเธอเป็นอิสระท้ายที่สุดเหยื่อเคราะห์ร้ายจึงทุรนทุรายให้กับแก๊สที่ทำให้ระคายเคืองระบบหายใจอิเซลีนเสนอว่ามันอาจเป็นฝีมือของอับดีที่นอนสลบอยู่ก็ได้ถ้าเขาไม่ตื่นเราจะต้องตายกันหมดจึงช่วยกันปลุกผู้ต้องสงสัยให้ตื่นขึ้นขณะเดียวกันโอดาผุดไอเดียน่าสนใจด้วยการให้ทุกคนเขียนรหัสแปดตัวลงในกระดาษแผ่นเดียวกันเพื่อจะได้ไม่รู้ว่าใครคือหัวขโมยตัวจริงอิเซรีนที่เริ่มหายใจติดขัดเอ่ยถามเอ็ดมุนว่าคุณจะปล่อยให้ฉันตายแบบนี้จริงๆหรือตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณเห็นฉันเป็นตัวอะไรโอดาที่เห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีเธอไม่อยากเป็นตัวการให้ใครต้องตายเพราะการกระทำของตัวเองจึงแสดงตัวกดรหัสเปิดประตูทำให้ทุกคนรู้ทันทีว่าหญิงตรงหน้า คือผู้ร้ายเห็นแก่ตัวที่ลักลอบขโมยตัวยาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเมื่อทั้งหมดเป็นอิสระเอ็ดมุนปรีเข้าไปปลอบประโลมอิเซลีนโดยที่เธอปัดป้องความห่วงใยหญิงสาวมองหน้าผู้เป็นสามีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วจากนั้นเอ็ดมุนคาดคั้นคำสารภาพจากปากของโอดาเธอขโมยตัวยาไปให้มุลเลอร์โนวาที่เป็นคู่แข่งของเราสินะเขาให้ค่าเหนื่อยเธอเท่าไหร่อีกฝ่ายบอกว่าเธอไม่สนเม็ดเงินแค่อยากทำลายมันทิ้งเพราะเหตุผลส่วนตัวเท่านั้นเธอจึงโยนมันทิ้งไปในชักโครกเอ็ดมุนหัวเราะลั่นนี่คือการกระทำที่ไร้ประโยชน์สิ้นดีฉันสามารถผลิตตัวยาต้นแบบขึ้นมาอีกเท่าไหร่ก็ได้ก่อนเรียกโอดาไปคุยเป็นการส่วนตัวเอ็ดมุนผิดหวังเป็นอย่างมากที่รู้ว่าความรู้สึกดีๆที่เธอมอบให้เป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวงก่อนที่ความจริงทุกอย่างจะเปิดเผยว่าสิ่งที่โอดาทำไปทั้งหมดก็เพื่อแก้แค้นในพอที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายโดยมีเอ็ดมุนเป็นต้นเหตุโดยใช้นามสกุลของพ่อแม่บุญธรรมเพื่อหลีกเลี่ยงให้ประวัติไม่มีอะไรน่าสงสัยซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันเอ็ดมุนที่ยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆก็ได้อวยพรให้เธอโชคดีกับมุลเลอร์โนวาอีกฝ่ายก็เลยขอกอดอำลาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะแยกทางอย่างไม่มีวันโคจรมาพบกันอีกทว่าในขณะเอ็ดมุนกำลังกลับเข้าไปในบริษัทก็ได้เห็นความผิดปกติเกิดขึ้นกับกระเป๋าเสื้อแล้วภาพก็ฉายให้เห็นว่าโอดาปลีกตัวออกมาขโมยตัวยาในตู้เซฟและแอบใส่มันในกระเป๋าของเอ็ดมุนตอนถูกค้นตัวและในตอนที่เธอใช้มารยาขอกอดผู้เป็นหัวหน้าโอดาไม่ได้สิเนหาเขาแต่อย่างใดเพียงแค่หยิบสิ่งของที่เธอฝากไว้ก็เท่านั้นเอ็ดมุนที่รู้ตัวไวจึงวิ่งกลับไปขัดขวางหญิงสาวและเอาตัวยาคืนมาได้สำเร็จจากนั้นเอ็ดมุนจึงนำตัวยาต้นแบบมาโชว์ให้ภรรยาและลูกน้องได้เห็นว่าเขาคือผู้ชนะทว่าอิเซลีนที่ยังเครียดแค้นกับความโลภของผู้เป็นสามีก็ได้สั่งสอนเอ็ดมุนด้วยการใช้ปืนข่มขู่และถีบหัวส่งเข้าไปในห้องทดลองที่แก๊สยังคงเปิดอยู่โดยบอกว่าคุณจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อแสดงความรักกับฉันด้วยการกดรหัสวันเดือนปีเกิดของเธอเพราะสามีที่รักภรรยาสุดหัวใจเรื่องแค่นี้ทำไมจะจำไม่ได้ทว่าเอ็ดมุนที่กดผิดแล้วผิดอีกก็ได้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เคยใส่ใจผู้เป็นภรรยาเลยสักนิดท้ายที่สุดคำขอโทษก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเอ็ดมุนต้องทนทุกข์ทรมานให้กับแก๊สที่ทำลายระบบทางเดินหายใจจนถึงแก่ความตายในขณะที่กาดของเขาไม่แม้แต่ยื่นมือช่วยเหลือสักคนแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง LAB RATS หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าธาตุแท้ของมนุษย์มักจะแสดงออกมาในยามที่ถูกผลประโยชน์ครอบงำก็ไม่ต่างอะไรกับการกระทำของเอ็ดมุนนั่นแหละครับที่หลับหูหลับตาลงโทษผู้ที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นโดยเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งแม้จะต้องแลกด้วยอะไรเขาก็ยอมก่อเกิดเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict interest หมายถึงความทับซ้อนระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมกล่าวคือเป็นสถานการณ์ที่ผู้บังคับบัญชามีผลประโยชน์ส่วนตนอยู่แต่แล้วมันดันคาบเกี่ยวระหว่างผลประโยชน์ส่วนรวมนั่นก็คือเหล่าลูกน้องที่ร่วมใจทำงานให้กับเขาโดยที่เอ็ดมุนไม่ได้ให้ผลตอบแทนตามที่สัญญาไว้และได้ใช้อิทธิพลตามอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเพื่อให้เกิดประโยชน์ของตัวเองเพียงคนเดียวโดยทำให้เกิดผลเสียหายต่อประโยชน์ส่วนรวมและแปรกำกับและเขียนบทโดยเกียร์แฮนนิงฮอปแลนด์จากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอน Monster Script เอ เอส ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผินสามารถรับชมความรู้สึกของตัวละครและความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง Bloodline เส้นทางโชคเลือด หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใครติดตามอัปเดตข่าวสารและพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนังและแฟนเพจ TEDDY TV